จำได้ไหมคะว่าเรารู้ว่าเรามีใจในการรักกีฬาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็ตั้งแต่เราขึ้นประถมมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ คืออย่างตอนเด็กๆช่วงประถมแบบเริ่มเริ่มเล่นเราก็ไม่ได้แบบเราไม่คิดว่าเราจะรักกีฬาเพราะว่ามันเหนื่อยด้วยร้อนด้วยแล้วเราก็ด้วยความเป็นเด็กเราก็อยากนอนดูการ์ตูนที่บ้านมากกว่าไปซ้อมอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นก็ไม่รู้สึกว่ารักแต่ว่ามันเป็นกีฬาที่พี่สาวเล่นตั้งแต่แรกแล้วก็โรงเรียนเขาก็สนับสนุนวอลเลย์ด้วยเราก็เลยได้ไปเล่นวอลเลย์ตั้งแต่เด็กๆค่ะ
อืม อืม แล้วนะตอนนั้นนะพอจับปุ๊บเรารู้เลยไหมว่านี่แหละ คือต่อไปเป็นแบบเราต้องยึดเป็นอาชีพ
<laughs> ไม่เลยค่ะตอนนั้นน่ะคือชอบเล่นปิงปองมากกว่าแต่ว่าพอเราเริ่มเล่นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยวอลเลย์บอลมันดีนะมันเราได้เรียนมัธยมด้วยเรียนมัธยมมต้นแล้วก็เล่นวอลเลย์แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปเรียนมัธยมปลายเรียนฟรีในกรุงเทพด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะ
แค่นั้นเลยเหรอ
แค่นั้นเลยค่ะจริงค่ะอันนั้น
แล้วแล้วพอเราเล่นจนถึงมปลายปุ๊บเนี่ยเราคิดเลยไหมว่าโอเคเราจะต้องมา professional ด้านนี้
ก็คิดนะคะเพราะว่าตอนนั้นพอเริ่มได้เราได้เรียนฟรีแล้วตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเล่นวอลเลย์ต่อเราก็ได้เรียนมหาลัยฟรีนะทีนี้ก็เลยคิดว่าเอ้ยเราเล่นวอลเลย์บอลดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะแป๊บนึงนะตกลงว่าการเล่นวอลเลย์บอลของคุณอะหนึ่งได้ไปกรุงเทพนะ
ใช่ค่ะ
ไปเรียนฟรีนะ
ค่ะ
พอจบมัธยมปุ๊บ เล่นต่อดีกว่าจะได้เรียนมหาลัยฟรีนะ
ใช่ค่ะ
แล้ว step ต่อไปของคุณอะไรฟรีต่ออีกคะ
ก็จริงๆก็คือถ้าเราเรียนจบมหาลัยดีๆเราก็อาจจะได้งานทำที่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนนั้นก็เราคิดว่าว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรียนจบให้ดีนะเดี๋ยวเราจะได้งานทำดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแล้วพอเรียนจบปุ๊บยังไงต่อคะ
ก็ก่อนที่จะเรียนจบได้มีโอกาสได้ไปเล่นอาชีพก่อนณตอนนั้นนะคะขึ้นอยู่ตอนนั้นจำได้ว่าอยู่ประมาณปีหนึ่งกำลังจะขึ้นปีสองเราก็ได้ไปเล่นอาชีพที่ต่างประเทศตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเล่นวอลเลย์บอลมันก็ดีนะตอนนั้นใจเริ่มรักแล้ว <laughs>